ให้เออนุชาเป็นพ่อใหญ่สา
ห่วยมารับบทเถ่าแต่เด้
เมื่อนี้สิจอบฟักบักพริกบักเขือพ่อใหญ่สาซะบอ
เจ้าก็มาซื้อกิน
ซื้อกินมันบ่แซ่บมันต้องลากเอา
โอ้ยมาเป็นไห้แต่เด้เนาะ
ไปหาอุปกรณ์มา
แล้วเถ่าปะไหนล่ะพ่อใหญ่สานี่
ประมาณเกือบแปดสิบคุณละ
หลังงอมงอมบ่
เออหลังงอง อย่างบ่ค่อยเที่ยงมาไหนดอก ฟังเธอละฟังเรื่องคำคันละฟังเธอละฟังเรื่องคำคันละใต้เป็นกวนลำให้เพลิดเพลินเรื่องนี้ไม่ใช้เงินเรื่องบังเอิญละเอาเสียจริงๆเรื่องผู้ชายผู้หญิงจะได้รู้จริงรู้ดำรู้แดงปัญหาละของใครจะแดงปัญหาละของใครจะแรงไม่ใช่เรื่องแต่งเรื่องนี้จริงๆละไม่ใช่เรื่องแต่งเรื่องนี้จริงๆอย่าได้ทำมาช่วยนิ่งขอโทษผู้หญิงรักเอาไว้สากรเขาเป็นป่าเด็กอ่อนขอสิฟังเรื่องนี้อย่าตีข้าผู้แต่งก่อนมันเป็นเรื่องสะท้อนให้เห็นบอลละความจริงว่าผู้หญิงอะกับชายแม่นผู้ใดมากแล้วนั้นมาฟังกันนะเดี๋ยวนี้สองสามนาทีสิหูกระจางหนูสิลำมากลางกลางบ่ออกคุณออกพี่มาฟังเรื่องพ่อใหญ่สาพ่อใหญ่สาเล่าเมื่อนา เสมอกระเป๋าบักพริกผักพายมีหลายแนวในสวนพวกบักเขือหำมาบ่จักยาจักหวานนานผักสีทางผักบัวรักษาควายสางัวรักษาคนเออผู้นั้นสิมาเขาว่าแม่นลักลอยหน่อยกะสาวแม่ห้างสาวแม่ห้างสัมผัสยางผ่านหัวหน้ามาหอดสวนเววับมาหอดสวนเววับกะลักบักแตงเล่าซ้ำบักเขือน้ำกะปันนันเก็บเอาใส่กะตาเก็บเอาละนอใส่กะตาพ่อใหญ่สาจอบพ่อสิเอาเรื่องบ่ให้ดีก็ไปน้ำกันละเดี๋ยวนี้ไปขึ้นเพื่อนพ่อกำนันสาวแกหันละวายอมวายอมยอมแล้วค่อยบ่ไปยอมแล้วไอ้คนบ้านสีซาพ่อใหญ่สาแกงคืนหนึ่งถ้าเอากะบ่ไปละขันจังสันเออกะให้พ่อใหญ่นี่นอนนำพ่อใหญ่นอนนำบ่ไปเฮือนกำนันก็สร้างกลางดอกทันใด ซุบ มือนี้ขึ้นอยากตำบักฮุงสะเนแม่ ก็เลยสิเข้าสวนพ่อใหญ่สาไปหาลักบักพริกเล่าจักบาทซะก่อน
บา มือบ้านก็คือจังเต็มต้นโยมมือนี่คือแปนมิลลิน บัดได้แท้มีคนมาจอบลอยแม่เอ้ย โอ้เต็มตาเลยนะนางเนาะ
หลายอยู่จ้ามือนี้ได้หลายอยู่มือว่านหลายกว่านี้
บ่ย่านเจ้าของบ่เห็นตี
เจ้าของเพิ่นบ่เห็นดอกพะเถาคือหยังนี่
สร้างว่า เต็มตาแล้ว
บักพริกกะหลายบักเขือกะหลาย
ว่างไหม ว่างไหมครับ
บักฮุงกะมีแต่หน่วยเฮิมเฮิมพอดีต่ำเลย
หยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว
เต็มตาเลยเต็มตาเลย
ไม่หยังละพ่อใหญ่
ไป ไปไปขึ้นเฮียนพ่อกำนันเดี๋ยวนี้ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องเดี๋ยวละไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว
เดี๋ยวยังเดียวเลย
กะห ล่าบักพริกบักเขือกะสิให้ขึ้นเฮือนพ่อกำนันบ่เดี๋ยวนี้
ห่วยมันพอได้ขายเยอะได้ไปไปไป
โอ้ยพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป้าไปคุยกันซะก่อน
กระสะก็เอาเงินมา
อุ้ยเอาจักบาทละพ่อใหญ่
เอาพันหนึ่งเอาพันหนึ่ง
อุ้ยมันหลายโพดบ่มีดอกพ่อใหญ่พันหนึ่งหุ่น
กระสันเอาเอาห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยลากับบ่มีเอาจังสี่ซะพ่อใหญ่
เอาจังไหนเดี๋ยวนี้
ลาว่าขึ้นเฮือนอีพอกำนันมันอยากอายคน
จะเสียจังไหน
ลาว่าให้พ่อใหญ่นั่นนอนน้ำลาแทนคาบักพริกบักเขือนี่ซะพ่อใหญ่
อืมอย่ามาหาเบาเหรียญเบาทั่วเทียบแล้ว
นอนน้ำหนูเดี๋ยวหนูจัดให้แบบดีเลย
อี อีหลีบ่
อีหลี
อย่าตัวพ่อใหญ่เด้อ
บ่ตัว
ข้าสันเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปทาอยู่หลังกองเฟียง
โอเคล่ะแม่นบ่
โอเคก็ได้เอ้า
เออนอนน้ำกันแทนคาบักพริกบักเขือนี่ล่ะเนาะ
เออบ่ได้ดอกพันหนึ่ง
เออบ่ได้ดอก
ได้เลี้ยวอื่นได้เลี้ยวอื่น
โอเคพ่อใหญ่ไปถ่ายอยู่นั่นเด้อหมองคัดแท้น่ะเด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฝ้าคุยกันจะก่อนก่อนสิพ่อใหญ่สิไปพ่อใหญ่สิมัดจำไว้ซะก่อนนี่
อีหยัง มาจำแนวใดอีก
อันนี้พ่อใหญ่หอมแก้มไว้ซะก่อน
เออ หอมแก้มบ่ได้
ได้มัดจำไว้ซะก่อน
หอมบ่ได้
เป็นยังบ่ได้
ผัวมาน้ำมือนี่หอมบ่ได้
การแสดงผัวบ่ว่าดอก มาไปไป
เอาหน่อยหนึ่งเด้ออย่าหอมหลาย
เดี๋ยว ผัวถ้าเจ้าบ่ไปพ่อใหญ่สิลบมามามัดจำไว้ซะก่อนละ
ผัวจะบ่เห็นดอกนอกไปแล้ว
ผัวรับแล้วผัวรับแล้ว
เอาเอาสันเอา
โอ้ยไปไปแน่ห่วย
โอ้ยมันกะเขินนี่ละคนเนาะ
การแสดงตัว เออนั่นสิข้างซ้ายน้ำแน่ติดอ่ะ
อืม
เออเอาเอาหอมพ่อใหญ่ขึ้นเนี่ย
ให้หอมขึ้น
เออบ่มีเสียวดอกไปกดมาแล้วเอา
เอาหน่อยหนึ่งนะหอมแท่นแม่ขั้วเด้อค่ะ
เออเอาเอาเอาไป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 
อืมหน้าผาก
เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปรออยู่หลังกองเฟียงข้างกันเทนานนะ
คุ้มเนาะ
เฮ้ย
คุ้มไม่หลีว่าเกิดมาเป็นหมอลำ
หนาวเนาะ
การแสดงการแสดง
เนี่ยวะ
หืมเฮ็ดไอ้แต่น้ำข่อยนี่ล่ะเนาะ
ไม่คิดยังไร มาเร็วๆบาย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 พ่อใหญ่
มันสูนแท้ โอเคไปปูสาธาพ่อใหญ่ไป
โอเคเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปรอ
เอาผู้เฒ่าไปขาของก่อนแม่จะเป็นขี่แพงครับ พ่อใหญ่ปาดเอาสาจนมาเบอร์สิ้นเล่าลงสาวบอกว่าเม่นตายหอดเบอร์ลดเลยยังไงมาอีกละบ่ไปใส่เข้าในสวนดอกตามเคยพ่อใหญ่สาเบิดความเบาตกลงเอาคือมือวันนี้สาตีขแล้วพ่อใหญ่ละสาตีขแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่สาปากบ่ได้ดึงไว้กะยันมอยังจักเลี้ยวหลังเลี้ยวหน้าเห็นมาเนอว่าแม่นบางย่างขึ้นเถียงเล่าเกือบบ่ได้ดึงไม่จองฟ้ากะจังว่าฮอดมือหน้าพัดมาอีกอีตายเวนพ่อใหญ่สาเลี้ยวเห็นสั้นหัวลาเอายานบ่หาลงไปเบาเอาข้าไหมอีกคือเก่าละมีแต่ว่า
เก็บเอา
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาจองคือที่ยังแล้วก็ห้องว่าเสาแล้วคอยบ่ไหว
เก็บเอา เก็บเอา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
โอ้ มาดูเถอะเนาะ
อยู่อยู่บ่นี่
มือว่านกับมามือก้อนกับมาเว้ย
เอามาลี่ดีแท้มือนี่
พ่อใหญ่บ่ว่างพ่อใหญ่บ่ว่าง
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่บ่สะดวก
ไปหยังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
พ่อใหญ่สิไปสารแหพ่อใหญ่สิไปสาร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว
ไปสารแหไปสารแห
อะ
ไปสารแห
เดี๋ยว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 บ่ต้องสารดอกแหนั่นเดี๋ยวข่อยซื้อมาให้มืออื่น
พ่อพ่อ พ่อใหญ่ยากสารแหอยู่นาง
บ่ต้องยากบ่ต้องยากเดี๋ยวมืออื่นข่อยซื้อซุปปี้ให้
ไม่ยัง ห่วยมันมาดูแท้
เออบักมันเบิดมันเบิด
มันเบิดเมื่อไรเมื่อไรเก็บเอาเรากับเมื่อไร
มันเมื่อบ่ท่านใดมันเมื่อบ่ท่านใด
เป็นยังสีเมื่อบ่ท่านใดเดี๋ยวเดี๋ยว
อันคอยเก็บแล้วบักพริกกระไดบักเขือกระเก็บคือกันมือนี้เอาไปสามรถสุกพุ่นเด้
เออบ่เป็นหยังพ่อใหญ่บ่ไหมแล้วเมื่อเลยเมื่อเลย
เอาบ่ไหมสมอมือนี่
บ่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 
ไปไหมสักก้อนสาคอยมา
เดี๋ยว เมื่อนี่ไหมบ่ไร
เอาไปหยัง
เดือนหน้าจังมาไหม
เป็นหยังคือให้มาเดือนหน้า
เมื่อนี่บ่ได้
เป็นหยังคือสิบ่ได้
บ่แข็ง
ฮะ
บ่แข็ง
อีหยังก่อ
บ่แข็ง
โอ้ยเบาแห้งๆเนี่ย
มันบ่แข็งมันบ่แข็ง เดือนหน้าจังมาไหมโอเคไปเมื่อเมื่อ
มันหนาวสมอหรือจังไหน
อากาศมันเย็น
โอ้ยจะเป็นบ่หมานซ้ำดอกมือนี่
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ
โอเคกสัญญามืออื่นข่อยมาใหม่เด้อพ่อใหญ่เด้อ
มาดูหายเว้ย เก็บเอารถเก็บเอารถ
ไปแล้วนะ
เออไปเลย
บ่มีแห้งก็สีไหมเจ้าเอาเลยละบ่ต้องห่วงละเอาเลยละก็บ่ต้องห่วงสาวแม่ห้างเลยลวงเลยลวงมาเก็บเอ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 านั่นละแม่ละโซมือบ่พอสับสำเจ้าของนั่นละนะคนเฮานี่นะมันสูงละนะคนเฮานี่นะจำไม่ในละขั้นไม่บ่หอแห้งมาดูละขั้นไม่แนวนี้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 ละแนวนี้แนวนี้จักหายจักดีคิดเอาเด้อคิดเอาเด้อคิดเอาเด้อ
มาเก็บยังอยู่นี่ บ่หมานบ่หมาน
เป็นหยังคือสีบ่หมาน หมานคือหยังนี่
บ่จักบายบ่จักบีบเว้ย
เต็มส่งอัญญะเลย
โอ้ยลุบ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 
นิทานพ่อใหญ่สาเฝ้าสวนค่ะพี่น้องค่ะ ฝากตอนพี่ตอนน้องค่ะฝากตอนกระตาหมากอีแม่ผู้เพิ่นอยู่น้ำกันผู้เพิ่นบ่ย่านหนาว
เอาบัดนี้ล่ำสิ่งล่ำยาวอาจารย์นักดนตรี อนุรักษ์ศิลป